อธิบายและชี้แจงว่า ปืนมันเป็นของปลอมครับคุณครู ปืนยังที่ใส่ลงไปแล้วมันไม่ได้ทำให้ประโยคยืดยาวขึ้น เอาไว้ฟังคืนหนึ่งไม่เอา อ่ะ ทำการไม่ต้องทำการครับตำรวจจับกุมพี่โนหวีได้ นั่นหมายถึงภาษาระดับแรกๆจริงๆธรรมดา ถึงการเขียนบทเขียนบทแยกออกไปอีก แล้วน้องอะไรกว้างกว่าหนังสือการ์ตูน สดุดีอะไรต่างๆนี่คือระดับพิธีการ เอาภาษาพูดไปเขียนก็มีนะครับแต่ให้น้องเข้าใจว่าภาษาเขียนหมายถึงภาษาระดับพิธีการภาษาระดับทางการ ถ้าน้องเจอไม้ยมกจุดนั้นต้องไม่ใช่ภาษาทางการนะครับไม้ยมกอ่ะ จะจบ เออ